โอ้เห็ดละโงกครับผม มาครับผม
มาดูดิ
จ้า
แบบสวยจ้าเด้นี่เด้ แถบ
ขาดเลยครับมื้อนี้
สุดยอดความสวยเฮ้ยสวยนี่จ้ะพี่น้อง
อุ้ย พี่จ้ะพี่น้อง
เอ้
อุ้ย
ย
ดอกงามกันนะ
เป็นเดี๋ยวก็ผมมัก
แม่นครับผม
อู้ยดอกนี้งามแม่
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะตอนที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศน้ำนอจ้า
ครับผม
วันนี้พอกับวันที่16เนาะจ้ะ16กรกฎาคม2568จ้ะ วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับพาเขาไปหาเห็ดคือเก่าจ้าพิกัดวันนี้เขาบ่ได้ขึ้นภูขึ้นเขาเด้อจ้า มาปลาลางเนาะ
แม่นครับผม
บ้านหนองเมฆค่ะตำบลห้วยขาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ไปตามรุ่นตามซุ้มกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กเลยจ้ามื้อนี้ว่าสิได้สิมานบ่เนาะจ้าเมื่อวานขึ้นภูขึ้นเขากะมานหล่นตายอยู่เนาะ
แม่นครับผม
จ้าวันนี้รุ่นน้ำกันอีกจ้าไปจ้า
ไปครับผมไปลุ้นน้ำกันอีกครับผม ช็อตแรกแหกมันครับผมเป็นเห็ดกอครับผม เห็ดกอแดงแกงหวานครับผม มื้อนี้อยู่ป่าลางบ่ได้ขึ้นป่าเทิง บ่ได้ขึ้นบนภูบนเขาคือเก่าล่ะครับผมบ่ได้ขึ้นครับ กิ๊ก
ดอกแรกแหกมานพวกกิ๊กเป็นผู้เห็นจ้า
กอแดงดอกกำลัง พอดีขบเพาะ
คือบ่ คือเจ้าของอ่ะ ดอกหน่อยจ้ะพี่น้อง นี่พวกกิ๊กตาดีเห็นสองดอกแล้วจ้ะ ไอ้กิ๊กพ่เห็นแต่ดอกอยู่จ้ะ
ตะอครับ
อีกจ้าอีกพวกกิ๊กเห็นอีกก็ต้องเห็นอีก
แม่นบ่
เฮ้ยสอง
โอ้สอง คนครับผม
คันใหญ่กว่านี้เนาะไอ้เนาะ
แม่นบ่ได้ใหญ่จิ <laughs> อ้าว
อู้
แต่ว่ากำลังพอดีแหละซ้ำนี่
สามดอกคำบ่คือคำละดอก
สามพุ่นแล้ว <laughs> เมื่อกี้เห็นบ่
นี่ แม่นจ้า
โอ้ดอก
กำลังเห็นดอกแหลกแต่ดอกใหญ่เลยเด้อไอ้เด้อ
สามดอกพอกิ๊กซ้ำดอกหนึ่ง
แม่นติล่ะ จ้ะ
สุดยอดครับ
ดอกที่สองของแม่กิ๊กเด้อจ้า
โอ้ขาดเลยครับมื้อนี้
สุดยอดความสวย จ้ะ โอ้เห็ดเผิงไข่จ้ะ
เผิงไผ่
เผิงไข่เผิงขาว
<laughs> เผิงไข่
สวยๆอยู่จ้ะ สองจ้า เมื่อกี้คือเห็นดอกเป็นตาหักแท้
ต่อเลยเลยครับผม <laughs> โอ้ขายาวเลย
ทั่ว มีแต่ดอกงามๆจ้ะพอกี้เห็น
ครับผม
อีกดอกจ้ะ หล่นตาเลย
สงสัย โปกไว้ปานนั้นนะเมื่อกี้
เอ้ย เอ้ยยัง
พูดดอกนึงไหนผมจะควรให้
นี่เด้นี่เด้
ขาวจนผ่านเลยครับผมบัด นี่ครับ
ยังอีกตัวละน้อย เป็นกอเลยเลยนี่ มันใหญ่แห้งปานใด
อุ้ย
นี่จ้ะ
นี่ไงครับผม สองคู่ โอ้สองดอก <laughs> แพ็คคู่
กี่เห็นเป็นตาหักคือกันน่ะ
แน่น
นี่จ้า ดอกเดียวเนาะมันนั้นมีหลายดอกมันมีดอกเดียวจ้ะ แบบสวยจ้า ปาด งามแฮงจ้ะ
ดอกงามๆเลยเด้อ
อ้าวโอเคแบบสวยจ้ะเพราะกี่เห็นจ้ะ
<laughs> เห็ดกอกำลังเริ่มขึ้นใหม่อีกครับผม ดอกกำลังโตเตะ
จ้ะ
คนอีก
ใช่
แม่นไปแม่นบ่
แม่น แม่นแม่นแม่น
นี่ครับผม
นั่น พอดีเลยจ้ะ
โอ้เห็ดละโงกครับผม มาเนี่ย ห้องตะเพาะครับผม
โอ้สวยโอ้บ่หลายแต่สวย
บ่รวยแต่หลายบ่
<laughs> บ่หลายแต่สวย
เอาเก็บเลยกี่บาท โอ้
บ่หลายแต่สวยพี่น้อง
งามครับผม
หายากอะเห็นก็ตื่นเต้นหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ทิ้งกกไม้ใหญ่จ้ะพี่น้อง บ่เคยเก็บเด้อค่ะในหม้อนี่
ในแถวนี้เนาะ
แม่นจ้ะไข่เพิ่น
ใครพอหน่อย
ไข่คือมินิว่าเป็นไข่ขี้เกียจนะ แต่ว่าของแท้อยู่เด้อจ้ะ ต่างกันหลายกับดอกเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะเพชรคู่
ขาลายเลือดครับผม
นี่จ้ะ
เห็นขาวๆแบบๆครับผม
โอ้สองดอกคุณบ่
สองถึงครับ
เอาเปิดซะจ้ะโอเค ว้ายหมดหลาย
นี่ครับผม
เอาเลยเด้
เอาเลยจ้ะ
งามอยู่เนาะ
งูงามนะครับผม
สุดยอดจ้ะ
นี่ได้พี่น้องสาเหตุที่เพิ่นได้บาน ผลพัดไปนี่หน่อยๆนี่
เหลือสองเลยบ่ไอ้
เหลือสองอยู่แล้ว เห็นสอง
ลิปสติกสองหลอดจ้า ขันสูงก็นี่ผู้เพิ่นมาก่อนก็เห็นเนาะ
แม่
จ้ะ
โอ้ย
บาน
บานงามแห่งพี่น้องผม
เอาเลยเด่น
เอาเลยจ้ะ ว่าไงครับนะ โอ้ยเป่าผม
งามแห้งเนาะ เป่าหมดอ่ะ เป่าหมดออกเพราะว่ามันมีหมดเนาะ เอ้ย
เมื่อวานมาจะพอตอนจูม
แม่นอยู่ ภาพสามนี่ เก็บภาพสาม <laughs> สามดอก จ้ะ
ฮะดูน้ำกันไปครับผม เหมือนอยู่ป่าลาง
นี่แต่บานบ่มีบ่จุ่มเลยเนาะ
แม่นครับขึ้นป่าเทิงกับป่าลุมบานครับผม
ไปเอาไปเลย
เจออยู่บ่
เหลือสองจุ่มอ่ะ
โอ้
พวกนั้นเป็นบานเบิดเลยพุ่น
คุณบานครับผม
นี่เอาจุ่มกัน
ฉันมาต่อเนื่องเมื่อวานนี่ก็สิมีแต่จูมนะครับวัน สองจูม
จุ่มหนึ่งงามจุ่มน้อยๆ จ้ะ มันก็จะเอาคือเก่าจ้า
บานใหม่ๆครับผม โอ้เมื่อวานนี่เนาะ
ว่าอาหารคือหอดผู้คือหอดเขาเนาะ
ขึ้นหอดภูหอดเขากับมานอยู่ครับ
หอดน้องดำถึงหลังผู้ คือหอดลิปสติกหลังผู้ ลิปสติกข้างล่างหวานทาไปที่นี่ ใครอยู่ได้เพิ่นบานถาเขายังเอาได้อยู่ เพิ่นบอกไปน้ำกระตาผู้อื่น <laughs> โอ้ยจะได้ขา ขายาวอยู่ได้อ่ะ ดอกคนสีงามไหมเพิ่นขายาว
นี่
เพิ่นน่ะ
ดอกเคยทะลุที่ละวัน
งามตีมาว่า
เป็นดอกมันอยู่ข้างกระตานี่ ตาบานครับผมนี่ครับ ตาจุ่ม เอาคัดสรรเนี่ยครับผมแยกกระตากันครับ ที่แดงขาลายครับผม โอ้
โอ้ยเกิดบ่หลายแม่งจอเนาะ
แม่งครับผม
นี่จ้ะ ดอกนี้บ่เจาะ อีกดอกหนึงจ้ะ
โอ้ยดอกคือเนาะ
<laughs> มันนั้นก็ได้สองเนาะในนี่เนาะ โอ้ยนี่ก็สองพี่น้อง
นี่ก็สองอีกครับ
แต่ว่าหันสอง จุ่มหนึ่งบานหนึ่งมันเป็นสองจุ่มทั้งสองของมัน บานเพิ่นผันใหญ่อยู่เด้ออ้าย
บานงามสำครับผม
ใหญ่งาม แต่จุ่มเพิ่นบางนี้ <laughs> โอ้เห็ดแดงหนาจ้า
โอ้ยตูมงามแฮงครับผม
จุ่มสวยๆเลยบ่มีแมงกินเลยจ้า นี่จ้ะ เพิ่งติ้วหรือว่าเพิ่งน้ำอ้อยดอกนึงจ้า งามอ้ายนี่
ละโงกที่นี่อีก
เขาเอิ้นที่ว่าจุ่มกับว่าปานใดเนาะ
แม่น
จะบานแล้วจ้า นี่บานเท่
<laughs> บานของแท้ แต่ว่ากับบานใหม่ๆครับผม
ไม่จ้ะ น้ำอ้อยจ้ะ
มีดอกนุ่มๆทองแดงๆแกงแสบๆครับผม
จ้ะ ให้ดอกบานโอ้ยบ่ได้ดอก
เป็นเชื่อแบบนะกิ๊ก
จ้ะ
โอเค
น้องดำจ้ะ
โอ้ย ดอกงามอยู่ด้วยครับผมบัด ถือว่าไข่อยู่ครับผม ฝนกระแทกห้ลายพี่น้อง
ต องเบิ่งของว่างามบ่งามต้องเบิ่งของ
งามอยู่ว่าไข่อยู่ โอเคอยู่
แม่นบ่
เมื่อกี้อีก
นี่ได้อายสองดอก
ไหนเอาสองนี่ก่อนบ่
แม่นอายเห็นตัวใดสิ
พุ่นข้างในพุ่นสองเลย
เห็นแล้วเห็นเป็นเปลี่ยนนะติ
เห็นแบบเป็นแป้นเลยบ่
เห็นติละจ้ะ เป็นเปลี่ยนเห็นไหวอยู่
เท้าโค้งบ่ค่อยเห็นบ่
แม่นจ้ะ
ที่ข้างในบ่
ไหน นี่บ่
แม่น
นี่คู่นี่บ่
แม่น เห็ดคู่
โอเคเขียนแบบคู่จ้ะ มีคู่หน่อยมันก็มีอีกได้
เดี๋ยวนะโอ้ยปุ๊บไว้
นี่
น้อย
อ้าวก็แดงแกงหวานจ้า อึ๊บ
โอ้ดอกงามๆครับผม
ขาขาวคักเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
อีกดอกนึง โอเคเห็นแล้วแม่นบ่
เห็นแล้ว
เอาบ่นึกว่าบ่เห็นติ
<laughs> เห็นเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยเมื่อกี้เห็นนี่ดีใจเบิด แต่พอกี้คนเห็นเลยจ้ะ
<laughs>
น้องดำ อึ๊บ จ้ะ อีกดอกจ้ะ จ้ะ เอ้า มันก็มีอยู่ผู้เดียวละ
จังหวะ
มีเพื่อนเลยกัน อุ้ยน้องดำดอกคืองามเลย
สุดสวยอีกแล้วครับผม
ปาด นี่อ้ายเป็นกอเป็นจุ่มเลยอ้าย
ที่ครับผมเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
บานนี้ งามครับครับ
อิหยังนี่ คือติด
เพิ่นค้ำกันเด้อ
บ่ แต่เพิ่นติดแนวใดไม่คิดว่าว้า อุ้ย
เป็นไง
เอาอันนี้ก่อนซะนะ
ทีละดอกก่อน
ที่มันเป็นกอนะ
กออยู่แต่เพิ่นค่าหักใหม่บ่
อุ้ย
โอ้ ยมันจักดอกได้หั่น
จังว่า 1 2 3 4 5ดอก นี่จ้ะ
คักขนาดครับผม
นี่จ้ะเป็นกอเป็นเงาอยู่จ้ะ มันซ่อนหลาย
พี่อีกพี่
เดี๋ยวก่อนเป็นข้างนอก
อีดอกนึง
ไม่คิดเหลือไปทางไหน นี่บ่
แม่น
ปาดก็เป็นตาหักแต่ก็ได้ ขาเพิ่น
ต่อครับผม
ที่นี่ไป
เอาสิก่อนไปกัน เกือบกลายเพิ่นไป
เอาบ่ได้มา สองมื้อบ่ฮะ แม่นบ่
สองมือแม่นสองมือ
สองหรือสามสองมื้อเนาะ
สองมือ
เพราะมื้อนั้นฝนตกแล้วเฮาก็บ่ได้มา เมื่อวานเฮาก็ขึ้นภู
แม่น
ก็เลยเป็นสองมื้อเนาะ
แม่นครับเป็นดอกใหญ่
พุ่นดอกบักใหญ่ๆ
ดอกใหญ่ๆไซส์บิ๊กๆ
ใหญ่แต่ไม่แก่ นั่นพี่น้องงามๆจ้ะ อีกไปดอกน้อยเพิ่น มินิมินิจ้ะ
นี่พอดีครับ
ไปละ
อีก
โอ้
หมุนไปเลย
หมุนหมุนหมุน
ถ้าบ่หมุนบ่ได้ นั่นดอกนั้นงามเหมือนกันครับผม
อีก ยื้อยื้อยื้ออันนี้บ่ได้หมุนยื้อไป นี่แม่น
บาสักสองมือเพิ่นก็หลายเติบอยู่ครับ
จ้ะ
ดอกนี้งามเลยครับ
แขนอันตันนะจ๊ะทองขาวจูนพูนจ้ะพี่น้อง ต่ออีกจ้ะ อีกไอ้ บ่ได้เก็บแต่เพิ่นนี่เนาะ
แม่นครับผม
ตลอดเลยจ้ะพี่น้อง
พอได้เล่มแต่หนองดำนี่แหละครับผม
บ่ผิดหวัง เอาแม่นคือกันบ่นี่ เอาแม่นแม่งกินจักหน่อยเนาะ
<laughs>
อีกจ้ะ โอ้ ขายาวไว้เพิ่นนี่ อีกจ้า
ปลาลางปลาเทิงกับไข่แน่แต่หนองดำนี่แหละครับผม
ฮึบ จ้า
<laughs>
นี่บ่ จ้ะ ต่อจ้า
โอ้ยทอง มูลดีครับผม
อีกไป ดอกนี้มันยังบ่สิเพิ่น
เป็นไง
โอ้ย ไว้เพิ่นเป็นเสือซะนะ
แม่น เอาเป็นเสือซะครับ
จ้ะ นี่มาเอาอันสวยๆนี่จ้ะพี่น้อง
<laughs>
คู่สวยๆจ้ะ
ให้เพิ่นเป็นนางเอกครับมื้อนี้
เก็บ น้องดำยาวๆ
แม่นครับผม
เอ้ย
ดอกงามเลยครับจังซี่นี่
เอาเพิ่นมีเจ้าของตัวนี้ ขอนะคะขอ
ดอกงามแฮง
งามให้หน่อยนะ พี่ต้องมาพี่ไอ้
แขนอันตั้น
อันสั้น
โอ้ยมื้อนั้นแกงแซ่บกินหอมใส่ดังเด้อครับเวลายำถึกดอกเพิ่น
แม่จ้ะ
แซ่บครับผม
อีกไอ้
มันก็ขึ้นกับคนที่มักแหละครับผม
มักเนาะ ของแสบเป็นเดี๋ยวก็ปูมัก
<laughs> แม่นครับผม
อู้ยดอกนี้งามแม่ ข้างหลังไอ้อีกดิไป
พุ่นอีกพุ่น ทั้งหน้าเอาทั้งหน้า
ข้างหน้าบอก
หลายดอกอยู่ทั้งหน้านี่
นี่บอก
แม่น
เห็นไหมดอกบ่
หลายดอกหลายดอก
นี่บอก เห็นบ่ งามคือกันจ้ะพี่น้องอู้มุมนี้งามแฮะอีกอีกอีก เมื่อกี้เขียนดอก
นะ
จ้ะ
นี่อีกดอกนึง
ไป
เอาได้พ่น
ไป
สีบานๆมันนึง
บานแต่ว่า น่าจะท้องขาวอยู่นั่น้
ดอกแข็งเลยครับโอ ย
จ้ะโอ้ย ความเขียนเนาะ เอ้ย เห็ดขอนขาวจ้ะ
เอาเห็ดขอนขาวกออกพี่น้องผม
ขอนขาวกับ
ม่วนเห็ดบดสิออกคือกัน
ออกคือกันละไอ้
แกงได้อยู่เด้อครับ
แต่แกงเนาะ
นี่ครับ
ลูกสาวอยู่เฮือนมักขนาดแกงเห็ด
แม่นครับผม เมื่อวานเห็ดของหวานเห็ดตะโลให้กินเพิ่นว่าแซ่บขนาดครับผม
<laughs> พอดีได้พอดีเห็ดของหวานพอดีเนาะเห็ดตลก
แม่นครับผม
ไม่ถุงใส่ตัวเนี้ยไม่ใส่กระตาป่ะ
ใส่กระตาไปก่อนก็ได้
ตาใหญ่เนาะ
แม่น
ตอนนี้เขาเต็มเลย แกงได้อยู่นะคะอ่อนอยู่ แกงก็ได้ซุปก็ได้ด้วยนี่อ้าย
แม่นซุปแบบอ่อนๆแซ่บดีกว่าซุปดอกแข็งเลย
แม่นจ้ะ
พอเห็ดขอนก็เก็บเห็ดขอนครับผม
ขอนขาวเนาะบ่แม่นขอนบด
แนวใดที่กินได้ครับผม มากิ๊ก
น้องดำอีกบ่
ดำอีกครับผม
อุ้ยคืองามแท้ อ่อนๆเลยนี่อ้าย
แม่นครับอู้งามแฮ้ง
อุ ย ยอด อ่อนๆแกงหวานๆ
เห็ดยอดอ่อน
แกงยำกรอบๆกรึบๆเนาะ
แม่นครับผม เห็ดเผิ่งนกยูงดอกหน่อยกันเลยครับ
จังสิอาจจะเห็นเนาะ
แม่นตัวนี้ที่แกงแซ่บ ขาเพิ่นก็กำลังอวบๆแม่นครับ
นกยูงเขียวเนาะ บ่แม่นนกยูงแดงจ้ะพี่น้อง นกยูงเขียวเบิ่งแหน่หมวกเพิ่นว่าแม่นนั่น ไม่ขีด เดี๋ยวนะ
นี่เป็นแปลนครับผมบัด ละโงกเหลือง <laughs> นี่ครับผม
โอ้ยพอดีงามเลยนะ
นี่ครับ
จ้ะ
สวยๆ คันว่าสิเบิดก็มีโผล่ขึ้นมา
มีไข่เนาะ
ไข่มีหยังครับผม
เป็นหยังเพิ่นเอานี่ล่ะอ้ายเอา
แม่น อากาศมื้อนี้สุดยอดครับผม แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่เอาครับผม
ฝนตกแต่ไม่เย็น
ฝนตกแต่บ่เย็นครับผม แม่นบ่
เท
ของแท้ครับผม
นี่
แม่นถึงสามไข่ครับผม
จ้ะ น้องดำจ้า อีกจ้ะ
ดอกนี้ก็ยังแข็งอยู่ครับผม
จ้ะ
หลังแด้ครับผม
สาวแหล่
สาวแหล่
แม่น
อะไรกิ๊ก ที่จะได้สาวแหล่ โอ้บานแล้วครับผม
บานแล้ว
เอาบาน เก็บไปกิ๊กครับ สิพาอวยกลับแล้วบาดครับผม ขึ้นมา อันใดอีกกิ๊ก คือหลายดอกอยู่นี่ พี่ดิพี่
มา
เอาพี่ก่อน เอาพี่ เอาพี่
โอ้ เป็นจุ่มเลยจ้ะ
เป็นจุ่มเลยตัวนี้ นี่ครับผม โอ้ย
เป็นดอกจุ่ม ดอกหน่อย
จุ่มหน่อย
จะบานแล้ว
บานหน่อยเนาะ
จ้ะ เป็นเสือซะดอก เกิดก่อนหมู่ติล่ะ
เนาะ
นี่จ้ะ
เห็ดหลังแหล่ปีนี้ก็แม่นออกแนวใดดอกครับผม
บ่ทันหลายบ่ทันหลาย
ผู้ปีก็ตาใส่บ่พอเด้อครับแทน ตานี่เอามาหน่อยบ่ได้
ปีที่แล้วมาเก็บกับเหมียวหน่อยเนาะ
แม่นครับ
เหลือกระตาเบิดทุกคนเลยค่ะ
อยู่นี่ออกมาห้องมาแหงครับผม
เพราะว่าในโขกไอ้
ได้อยู่บ่
กระเบื้อง ดอกนี้เก็บใส่บางหัน อ้าวผักติ๋วก็เห็นอันสอนข่อยมันงามเขาก็เก็บเสร็จแล้วไอ้
เก็บผักติ๋วน้ำ ผักอบแอบน้ำครับผม เอาไปครับผมบัดย่างต่อครับผม
งามหลาย
ย่างต่อไปเรื่อยๆครับผม หาทางหน้าเลยครับ จนกว่าจะหอดรถครับผม
ดำเหรอ
ดำอมตะเลยล่ะครับพอได้เก็บหลายกว่าหมู่เนี่ยครับผมเอ้ย
ฮะ งามเลยไอ้
แบบงามเลยครับ พุ่น
ปืด
เอ้ยแกงแขนอันตันยำปุดปุด
นั่นจ้ะ นี่มีเจ้าของบ่สิไปนำบ่
<laughs>
โอ้ เขาแต่เห็นดอกบานเด้อพี่น้อง
บานแกงใดครับผม
ได้จ้ะ
นี่เดี๋ยวดอกนี้ก่อนพี่
ไหน
นี่
เดี๋ยวนี้ไปเห็นดิ
นี่นะ
เห็นดอกข้างในบ่ดอกง่ายๆ ไม่คิดบ่เห็น
เป็นดอกข้างในบ่
แม่เห็นข้างใน
นี่ครับผม มันเป็นหมุนเอา
เห็นดอก
โอ้ยท้องนวลอมหุบครับผม
ขาวเนาะ
นี่ครับผม แกงแซ่บๆอีกคือเก่าครับ เอาครับผมมาผลงานเลยครับผม ยอดได้ความหมาน <laughs> หมานหน่อยหมานหลายเป็นได้ครับวันนี้
ยอดได้ยอดมานไป
แม่ยอดได้ความหมาน
ทำเด็กความหมาน
แต่ก็ยังหมานคือเก่าอยู่ดอกครับผม
พักเตียวนี่บ่
พักติวกระไดครับมื้อนี้
เขาแอบก็มี
<laughs> ออกแอบกะมีครับผมมื้อนี้
นี่จ้ะพี่น้อง
เฮ็ดกะได้ครับผม
เห็ดของเฮา เห็ด ทางล่างลักๆนางเอกของเฮาก็เป็น ผึ้งดำเนาะ
แม่นครับผม
ผึ้งดำเด้อจ้ะเป็นนาง
ยกให้เพิงดำเป็นนางเอกครับมื้อนี้
แม่นจ้ะถึงเป็นนางเอกพระเอกผึ้งดำ
เอาพักออกเบิ้งเมื่อกี้ นะครับผม
จ้ะ เป็น เห็ดบานเนาะ
นี่ครับเห็ดหลังเหล่นี่
กระตานี่มีทั้งเห็ดละโงกบานมีทั้งเห็ดนางเหล่เนาะจ้ะ โงกบานอยู่ข้างล่างจ้ะเขาเก็บแต่เสาเนาะ กับ ผึ้งดำจ้ะนางเอกของเฮากับมีทั้งตูมทั้งบานจ้ะบานบ่หลายทอตูมเนาะตูมหลายกว่าเนาะ
แม่นครับผม
ส่วนกระตานี่ข้างล่างก็เป็นผึ้งดำคือกันได้จ้ะแล้วก็ผึ้งขาวผึ้งไข่เนาะ ผึ้งขาวผึ้งไข่ผึ้งนกยูงได้2ดอกจ้ะ
แม่น
ละโงกกับกอแดงนี่ก็ได้เพราะแต่ได้เป็นสีสันเนาะ
แม่นครับผมสรุปประมาณอยู่ครับมื้อนี้
ได้2ตาเนาะเกือบเต็ม2ตาจ้ะ
แม่นครับผม
นี่ของจ้ะ
สรุปประมาณพอได้อยู่ได้กินครับแต่ละมื้อแต่ละเว็นครับผม
จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้นะจ้าเป็นคลิปของวันที่16นะจ้า16กรกฎาคมปี68แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งนะจ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืม ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้าขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆค่ะมาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผม บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเนาะครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม กลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม